นายกพร้อมคณะออกเดินทางเยือนกัมพูชามั่นใจกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีเพื่อประโยชน์ประเทศ นายกพร้อมคณะออกเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการมั่นใจกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนร่วมกัน เมื่อเวลา 9:10 น.วันที่ 28 กันยายน 66 ณ ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาในโอกาสเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภารกิจสำคัญของนายกรัฐมนตรีดังนี้ นายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางถึงกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาเวลา 10:30 น.โดยมีนายฮวดฮะรัฐมนตรีเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความสัมพันธ์กับรัฐสภา วุฒิสภาและการตรวจสอบของกัมพูชาให้การต้อนรับหลังจากนั้นกำหนดการแรกเวลา 10:50 น.นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการณห้องโถงกระวาน ครวนฮอน วิมานสันติภาพ Peace Palace หรือสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและเข้าหารือทวิภาคีกับสมเด็จมหาบรธิบดีฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งหลังจากนั้นในเวลาเที่ยงนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจะเป็นเจ้า ภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรี ในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปวางพวงมาลาณวิมานเอกราช Independence Monument และวางพวงมาลาถวายสักการะแด่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเดชโนมศรีหนุพระบรมรัตนโกศโดยหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จมหารัฐสภาธิการบดีควรโซดารีประธานรัฐสภากัมพูชาณสภาแห่งชาติกัมพูชารวมถึงเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จวิบูลเสนาภักดีทรายชุมผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์และประธานวุฒิสภากัมพูชาณวุฒิสภากัมพูชา สำหรับกำหนดการสุดท้ายนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จอัครมหาเสนาบดีโชติฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาพร้อมเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการที่ประธานองคมนตรีกัมพูชาเป็นเจ้าภาพเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรี โดยเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจนายกรัฐมนตรีจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญเวลา 19 นาฬิกาและจะเดินทางถึงท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพเวลา 20:20 น.